สวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ มิ้นท์วิชยารัตน์ทองโชติฉัตรค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับน้องมิ้น
ค่ะ วันนี้สินทรัพย์ของเราเป็นคอนโด
โอ้โห คอนโดมิเนียมนะครับ
ค่ะ
เป็นคอนโดมิเนียมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมากในเขตตัวเมืองชั้นในนะครับเนื่องจากว่าเอ่อเราเป็นสังคมเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ คนทำงานจะเป็นส่วนใหญ่
เรา ใช่ครับเราก็ชอบอยู่แบบ
ชอบอยู่แบบโดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวสบายๆนะครับ
สบายค่ะ
การดูแลอะไรง่ายนะครับ ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องมีคนสวนมีพื้นที่มีอะไรวุ่นวายไปหมดเลยนะครับคอนโดของเราครับวันนี้น้องมิ้นเราอยู่ตรงชื่อคอนโดศุภาลัยเพลสนะครับโอ้เส้นแล้วก็อยู่ทำเลเกษตรนวมินทร์เลยน้องมิ้น
ค่ะ ค่ะ เกษตรนวมินทร์โหเส้น
น้องมิ้นอยู่นวมินทร์ได้เกษตรนวมินทร์น้องมิ้นนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกครับของการโซนเนี้ย
อันดับแรกเลยโซนนี้ต้องนึกถึงร้านอาหารที่เที่ยวสวยๆ
ร้านอาหารที่ที่กลางคืนกลางคืนที่ถ่ายรูปนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับน้องมิ้นครับที่
เอ่อที่ที่แบบพอนึกออกนะคะก็จะเป็นโซน
ที่จะขึ้นมาเลยเนี่ย ครับผม
ซี ดี ซี
โอ ซี ดี ซีนะครับ
ซี ดีซี นี่คนแบบพลุกพล่านเยอะมาก
คนเยอะพลุกพล่านมากนะครับมี
ร้านอาหารก็อาจจะเป็นแบบเอ่ออาจจะขยับมาแบบใกล้ๆแบบรามอินทรานิดนึงก็จะเป็นช็อกโกแลตวิวอะไรเงี้ยค่ะที่แบบวิวสวยมาก
ครับ ครับครับ โอ้ชอบวิวก็ไปถ่ายรูปกันโอ้วิวสวยมากครับ
ค่ะ
ถ่าย wedding กันเต็มเลยเห็นถ่ายวิวกันเต็มเลยนะครับครับแล้วก็มีร้านอาหารอีกมากมายตรงนั้นเลือกไม่ถูกเลยร้านถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็จะมีร้านเหล้านะครับคนดื่มกินนิดนึงก็มีนะครับเป็นร้านผู้ใหญ่ก็มีครับตรงนั้นก็เลือกตามอัธยาศัย
ใช่ใช่ถ่าย wedding กันเยอะมากก็ ค่ะ ค่ะ มีหลากหลายเลยค่ะ
เลือกตามอัธยาศัยเลยครับ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยค่ะทีนี้ตัว
ครับผม
overview ของเขา
ของตัวคอนโดตัวนี้ใช่ไหมครับน้องมิ้นต้องบอกในแบรนด์ศุภาลัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะสร้างในแนวสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนื่องจากว่าเขาสร้างในแนวสูงนะครับก็คอนโดตัวนี้มีทั้งหมดยี่สิบหกชั้นครับแล้วก็พื้นที่ของอสังหาเราเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
ห้าสิบจุดสามสอง ตารางเมตรนะครับราคา
ก็เป็น ไซส์ขนาดกลาง
กลางๆกลางๆครับกลางๆครับเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าตอนนั้นต้องอาจจะบอกเลยว่าที่ดินแพงนะครับราคาสำรวจเบื้องต้นนะครับอยู่ตารางเมตรละ
ค่ะ
หกหมื่น บาทนะครับ
อืม ค่ะ
คูณห้าสิบเข้าไป ห้าสิบจุดสามสอง ครับราคาสำรวจเบื้องต้นนะครับนี่คือราคาสำรวจเบื้องต้นอยู่ที่สามล้านครับ
สามล้านค่ะ
ประมาณสามล้านนะครับขอวงเงินสินเชื่อก็สองล้านสอง
ยอดขอ สองล้านสองค่ะ
ก็คิดเป็นประมาณสักเท่าไหร่ครับน้องมิ้น
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ เอาแบบ มุมมองผมนะครับต่อนิดนึงต่อคือต่อนิดนึงนะครับต่อนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ดูจะเข้มเข้มไปนิดนึงดูจะเข้มเข้มไปนิดอ่ามาค่อนข้างต้องบอกก่อนว่า
มา มาค่อนข้างสูงพอสมควร
เขามีตัวเลือกครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับทำเลตรงเกษตรนวมินทร์เป็นทำเลที่ดีนะครับทำให้เขาสามารถที่ขยับวงเงินขอกู้ได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่นักลงทุนว่า
ค่ะ
จะพอใจความเสี่ยงที่เท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกว่าเจ็ดสิบเนี่ยบางคนรับความเสี่ยงได้มากก็ก็เล่นได้ครับแต่ถ้าคนไหนต้องการที่จะ play safe หน่อยก็ขยับลงมาเหลือสักประมาณถ้าสองล้านสองดูเข้มไปประมาณสักล้านแปดล้านเจ็ดเนี่ยฮะกำลังดีนะครับล้านแปดล้านเจ็ดนะกำลังดีนี่ผมนำเสนอเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วน location กันนะครับน้องมิ้นก็คือเราเราว่าโซนเนี้ยมันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างในโซนนี้บ้างครับผม
ค่ะ สำหรับ location นะคะตัวโครงการเองเขาตั้งอยู่ใกล้ๆแยกเกษตรเลยค่ะทีนี้ปัจจัยแวดล้อมโดยรอบโครงการนะคะก็จะมีในส่วนของตัวโรงพยาบาลสถานศึกษา
ครับ อืมครับผม ครับ ครับผม
ห้างสรรพสินค้าค่ะอย่างตัวโรงพยาบาลเองนะคะก็ใกล้กับโรงพยาบาลเมโยค่ะ
ครับผม ครับ มาเมโยโอ้โหโรงพยาบาลใหญ่เลยครับผมครับ
เพียงสิบนาทีเท่านั้นเองก็ถึงแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านการศึกษานะคะมหาลัยก็จะมีใกล้มอเกษตรนะคะแล้วก็ยังมีใกล้กับศรีปทุมค่ะ
ครับ เตดนะครับ อ๋อใช่ครับ
location ถัดมานะคะแหล่งช้อปปิ้งแหล่งช้อปปิ้งเองมีห้างใหญ่ค่ะเซ็นทรัลลาดพร้าวสิบนาทีถึงนะคะมีตัวยูเนียนมอลล์นะคะห้านาที
โอ้โห ครับโอ้โห เยี่ยมเลย ก็ใกล้ๆกันครับผมครับผม
ใกล้ๆกันเลยค่ะแล้วก็ยังมีที่ให้ดูหนังอีกนะคะโรงหนังใหญ่เลยเมเจอร์เมเจอร์รัชโยธินค่ะ
ครับ สันทนาการนะครับยามว่างนะครับโอ้โหแต่ว่าครบครันเลยน้องมิ้นตรงนี้ครบครันเลยว่าจะเป็นสถานศึกษาสถานพยาบาลแหล่งช้อปปิ้งแหล่ง
ค่ะ ค่ะ ครบครันเลยค่ะ ร้านอาหารเองก็มีครบ
ผ่อน ร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายนะครับแล้วการเดินทางไปมาสะดวกไหมครับน้องมิ้น
นะคะ ใน ในส่วนของการเดินทางสะดวกมากเลยค่ะก็ในย่านนี้นะคะเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีรถยนต์ส่วนตัว
ครับผม ครับ
นะคะ
เพราะว่ามีรถไฟฟ้า
ไม่มีรถไฟฟ้าใช่ค่ะก็จะอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์นะคะก็ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปจากแยกเกษตรเนี่ยก็จะเข้าพหลโยพหลโยธินนะคะ
ไฟฟ้านะครับ อื ม เส้นผลใช่ ใช่
ออกไปงามวงวานก็ได้นะคะนอกจากนั้นถ้าเกิดไปทางด้านขวาของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นรามอินทราอาจณรงค์
ครับครับ อืมง่ายเลย
ก็เรียกได้ว่าไปครบ
สามารถแล้วก็ไปนิดนึงก็สามารถขึ้นทางด่วนได้ไปไหนก็ได้เลยไกลๆนะครับซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ
ใช่ค่ะ สะดวกสบายมาก
อาจ รถติดนิดนึงแต่ถามว่าถนนก็หลายเลนด้วยนะฮะตรงนั้นหลายเลนด้วยหลายเลน
ๆใช่ถนนเลนเยอะมากเลนกว้าง
แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ด้วยนะครับในเวลาเร่งรีบนะครับทำความเร็วได้ด้วยครับ
ค่ะ
นี้เรามาดูในเรื่องของตัว knowledge
knowledge สำหรับวันนี้ค่ะก็เรียกได้ว่ามาขอความรู้พี่จอมแล้วกันนะคะในแง่ของคอนโดค่ะ
ครับ คอนโด
อยากรู้ค่ะว่าถ้าเกิดการปล่อยกู้
อ๋อการทำสินเชื่อนะครับการทำสินเชื่อขอสินเชื่อคอนโดเนี่ย
คอนโดเนี่ยค่ะ ค่ะมัน
คือ
จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอะไรยังไงได้บ้าง
ไม่ หลักเกณฑ์ ครับ ครับนอกจากที่เราสำรวจราคาสำรวจตลาดเบื้องต้นนะครับอย่างที่เราสำรวจมาตัวนี้ก็คือประมาณสักสามล้านอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่นอกจากการสำรวจแล้วเนี่ยในกรณีที่มีผู้กู้นะครับมาขอกู้เราเนี่ย ผมซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอจะรับทราบแต่ผมก็จะเพิ่มเติมให้ก็คือในส่วนของใบปลอดหนี้ครับ
ใบปลอดหนี้คืออะไรคะ
ใบปลอดหนี้ในการปลอดหนี้คือในการว่าใบปลอดหนี้เนี่ยหมายความว่าทางเจ้าของ
ค่ะ
ห้องชุดเนี่ยฮะจะไม่มีภาระหนี้นะครับอีกแล้วนะครับ คือหมายความว่าเป็นกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำน้ำค่าไฟต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องเอาไปชำระให้ครบก่อนนะครับถึงจะมาทำได้คือหมายความว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ผู้กู้เนี่ยโดยสมบูรณ์นะครับถ้าหากยังมีติดอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาระติดพันซึ่งวงเงินที่ขออาจจะต้องมีการบวกเพิ่ม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะไม่ได้เป็นสมมติเขาบอกว่าเขาขอกู้อ่าสองล้านสองแต่ยังมีภาระติดอยู่กับโครงการห้าแสนนั่นแสดงว่าเงินสองล้านสองเนี่ยครับจะต้องเอาไปชำระก่อนห้าแสนบาทก็จะเหลืออยู่ประมาณสักล้านเจ็ด
ค่ะ
เขาก็จะไม่ได้เต็มนั้นแสดงว่าใบขอ
อืม ไม่ได้เต็มค่ะ
ใบใบปลอดหนี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยตกอยู่กับผู้ขอกู้โดยสมบูรณ์แล้วนะครับถึงจะทำธุรกรรมได้นะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวพิจารณาอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับไม่นอกแล้วก็เป็นตัวสำคัญด้วยนอกเหนือกว่าจากราคาตลาดนะครับหรือราคาสำรวจเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะแสดงถึงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ครับน้องมิ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถไปขอได้แล้วก็ใบนี้ครับจะมีอายุแค่เพียงเจ็ดวันนะครับขอมา
อ๋อเจ็ดวันเท่านั้น ค่ะ
เขาจะระบุมาเลยครับ ระบุมาเลยว่ามีอายุใช้ได้เจ็ดวันหากเลยเจ็ดวันแล้วเนี่ยต้องไปขอใช้เวลาขอหนึ่งวันง่ายมากครับไปที่กรมที่ดินก็สามารถได้เลยขอได้เลยครับ
อ๋อกรมที่ดินค่ะง่ายมากๆเลย
ขอได้เลยตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับง่ายมากครับก็นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ในส่วนของตัวอาคารชุดหรือคอนโดนะครับที่จะต้องให้ประกอบในการทำธุรกรรมนะครับน้องมิ้นครับงั้นเรามาสรุปนะครับความน่าสนใจนะครับของคอนโดลุมพินีเพลสนะครับตรงเกษตรนวมินทร์กันละกันนะครับวงเงินขอวงเงินราคาสำรวจเนี่ยอยู่ที่สามล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ เกษตรนวมินทร์ค่ะ สามล้านค่ะ
ขอกู้ประมาณสองล้านสองนะครับประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่รับความเสี่ยงเลยนะครับก็อาจจะกดตัวเลขลงมาเหลือประมาณสักล้านเจ็ดล้านแปดนะครับพอไปได้นะครับแต่ถ้าใครพร้อมจะรับความเสี่ยงได้ก็สองล้านสองก็ไปได้นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าทำเลตรงเกษตรนวมินทร์เนี่ยเป็นทำเลที่ดีนะครับราคาในอนาคตเนี่ยสามล้านเนี่ยผมว่าไม่พอนะครับก็น่าจะขึ้นเป็นเป็นสามล้านสี่ล้านในอนาคตได้นั้นก็อยู่ที่ดุลยพินิจของผู้นักลงทุนละกันว่าจะชอบแบบไหนนะครับ
ค่ะ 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 รับความเสี่ยงได้ไหม
ใช่ครับอย่างของผมก็ยังถือว่า
ค่ะ
อสังหาตัวนี้ก็ สามารถเราที่เราจะส่งกดไลค์ได้นะครับตัวนี้ครับนั้นผมกับน้องมิ้นขอกดไลค์ใช่เลยครับสำหรับ
ค่ะ กดไลค์ค่ะ
ตัวคอนโดตัวนี้นะครับแล้วเราก็มาพบกันในคลิปหน้านะครับของหน่วยงาน
ค่ะ
VCare เราครับวันนี้ลาไปก่อน
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ